ร้านคุณต้นนะคะ เป็นศูนย์อาหารใหญ่ กว้าง เยอะเลยนะคะ มีหลายอย่างนะคะ จุดบริการขนมมา ลูกชิ้นทอด กว้างค่ะ เหมือนศูนย์อาหารทั่วไปแต่เป็นร้านคุณต้น มีที่ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะคะ 20
นะคะผู้โดยสารนะคะที่เดินทางมากับบางกอกบัสไลน์นะคะ 993 ขีดไปแล้วนะคะขึ้นรถได้แล้วค่ะรถจะออกเดินทางรถได้แล้วค่ะรถจะออกเดินทางแล้วค่ะ
ร้านกาแฟ ร้านคุณต้นนี้อยู่อำเภอทับสะแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ โต๊ะที่นั่งเขาก็ดีนะคะ มีหลากหลายค่ะ เดี๋ยวลองพาเดินไปดูนะคะ ร้านขายโรตี หรือว่าคนอิสลามนะคะ ก็มีฮาลาลนะคะ ก็ทำหลากหลายเมนูค่ะ อันนี้ฮาลาลค่ะ รับเฉพาะคูปองนะคะ อันนี้ด้านนี้เป็นข้าวหมกไก่ค่ะ ข้าวหมกไก่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ด้านนี้เป็นน้ำดื่มค่ะ น้ำดื่มแล้วก็อันนี้เป็นข้าวแกง ดูข้าวราดแกงของทางใต้ โอ้มีปลาหลากหลายนะคะ ปลาอกกะแล้ค่ะ ปลาหลากหลายก็มีข้าวแกงนะคะ แกงขี้เหล็ก แกงปลาดุกก็มีนะคะ แกงส้มไข่พะโล้ ผัดกะเพราหมู ทอดมัน น้ำพริกชะอมก็มีนะคะ เขาขายเป็นร้านข้าวแกงนะคะ ข้าวแกง 1 อย่าง 50 2 อย่าง 60 นะคะ ข้าวไข่เจียวก็มีค่ะ อันนี้เป็นกระเพาะปลานะคะ ส้มตำก็มี ร้านส้มตำเขาขายข้าวหน้าหมูตุ๋นข้าวหน้าไก่ตุ๋นนะคะ ระวังเตาร้อน ข้าวขาหมูนะคะ รับเฉพาะคูปองเท่านั้นก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวก็น่ากินนะคะ นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ เป็นบรรยากาศภายในร้านค่ะ มีผักน้ำพริกบริการฟรีนะคะอ๋อน้ำพริกอะไรเนี่ย มีกะปิด้วยนะคะก็มีผักเยอะเลยค่ะ ข้าวราดแกงมีน้ำพริกฟรี ร้านอาหารเขามีห้องมีอาคารละหมาดด้วยนะคะสำหรับอิสลามค่ะ คุณชาวมุสลิมนะคะ มาละหมาดได้ ห้องน้ำเขาก็สวยนะคะ กว้างค่ะ ร้านอาหารคุณต้นค่ะ